คลิปต่อไปวันนี้
นี่ไงเราคู่รักต่างวัยเรียกว่าต่างวัยได้ไหมคุณอั้มอภิชาติอธิชาติ
อภิชาติ
อภิชาติ
แล้วก็คุณนัทมีเรียนะฮะ
วันนี้เขาไปพารากอนภาพที่ได้มาวันนี้เป็นภาพที่พารากอนเราได้มา
อ๋อที่พารากอนนี่นี่เขานั่งรถไงฮะอ๋อนี่ซุปตาต้องนั่งรถ
รถ ซุปตาถูกต้องเขาเรียกว่าขึ้นแท่นอยู่ขึ้นแท่น
อ๋อขึ้นแท่นเท้าติดพื้นไม่ได้เลย
ไม่ได้โทษโทษโทษตาปะโทเอ้ยก็ระดับไหนกันแล้วคุณจะให้มาเดินเป็นดาราธรรมดาได้เหรอถามแค่นี้
ซุปตา อ๋อดูโหแฟนคลับยังวิ่งตามนะ
สับกันยิบเลยวันนั้นลูกพี่ผมดูจังหวะมีลูกพี่ผมมีลูกพี่ผมวิ่งด้วยงานเนี้ยวิ่งมีขาเบียดดำเลยนี่ขาหนีบดำ
ขาหนีบดำโอ้ยดูดิดูโอ้ยหยุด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 
อ่า
โอ้โหวินด้วย
บินด้วยเข้า
นี่ขาเบียดจนกางเกงเข้าวินเลยทีเดียว
อ่า ลักษณะนี้เขาเรียกคนตูดหิว ดูจังหวะนี้เขาเนี่ยเห็นไหมมีการซับเหงื่อซับเหงื่อกันอะเตาะอะแตะอ่าเอาใจใส่กันเป็นอย่างดี
อืมโอ้เจ้คนข้างหลังก็ไปยุ่งอะไรกับเขาน่ะผัวเมียจะคุยกัน
แต่ที่ยุค ช่างแต่งหน้าเขาพามาส่วนตัวส่วนตัวสินั่งรถลมแรงกระบังเปิด
เออ
นี่นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม
อืมเฮ้ยนี่คุณนัทมีเรียนี่จะพูดไปพูดมาอยู่ในวงการนานแล้วนะ
นานแล้ว
นี่อายุจะประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ประมาณหลักสี่
หลักสี่
หลักสี่
โอ้ยผมว่าไปโน่นแล้วไปนวนครแล้ว
ไม่รู้เกินยัง ไปไหน นวนครจะบ้าแล้วก็แก่หนักเลยนะถ้าเป็นนวนครเนี่ยแล้วคุณอ้ำคุณว่าอายุเท่าไหร่อะ
เออ คุณอ้างผมก็ไม่รู้
สามสิบกว่าคุณ
อ่ะเดี๋ยวไปให้คนรู้จริงเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวให้คนรู้จริงเข้าไปดูกันไปกันจ้า